โอ้ยเรามาอยู่กับฮัลค์เขียวนะครับเนี่ยดูสิฮัลค์เขียวตัวใหญ่มากเลยมีอะไรนะครับเนี่ยโหหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับโอ้โหแล้วก็พีเดเตอร์นะครับแล้วก็ออปติมัสด้วยนะครับดูสิ โอ้โหดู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 อุ้ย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  นี่นะครับโอ้โหเราอยู่กับ ซูเปอร์ฮีโร่กับเหล่าตัวร้ายนะครับโอ้โหเยอะแยะเลย ดูนะครับ โอ้โห วันนี้สัตว์ทั้งหลายอะแล้วทีนี้เราก็มาดูสัตว์ทั้งหลายวิ่งกันบ้างนะครับ นี่มา เราตัวแรกเลยนะครับก็คือม้าลาย อืมอ่าครับเจ้าม้าลาย ตึ๊ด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  ไปเจ้าม้าลายไปแล้วต่อไปก็เป็นเจ้าม้า โอ้โหเจ้าม้าโหวิ่งอย่างเร็วเลยนะครับเอาม้าลายอีกรอบนึง โอ้โหวิ่งกันนัวเนียเลยเอ้า อ่าทีนี้ก็เป็นเจ้าช้างบ้าง เจ้าช้าง นะครับนี่ช้างนะครับ อันนี้เป็นช้างใหญ่ นี่ก็เจ้าวัว อืม นี่คือเจ้าวัว อืมอันนี้คือเจ้าคิงคองนะครับ เจ้าคิงคอง อืม เจ้าคิงคองตาสีเขียวนะครับ ดูสิ อืม อืม แล้วก็เจ้าควาย กับตึงอีกหนึ่งตัวคือเจ้าช้างน้อยนี่ โอ้ยช้างน้อยวิ่งเร็วมาก โอเคลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย